โซดาสิงห์
ช่วงที่สองของรายการครับเมนูดีทุกที่ทุกวันเราจะถามคนแถวย่านโชคชัยสี่ว่าแถวนี้มีร้านดีร้านไหนเด็ดกันบ้างไปทำความรู้จักกับเขาเลยครับผมดักตัวมาเรียบร้อยแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แนะนำตัวเองนิดหนึ่งครับผม
ค่ะ ชื่อโฟนะคะ
ชื่อโฟนะฮะงั้นขอเรียกพี่โฟแล้วกันอ่ะถ้างั้นถามนิดหนึ่งครับพี่โฟแถวนี้มีร้านอาหารอะไรบ้าง
ค่ะ มีร้าน
ที่แนะนำ
ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ร้านซอสอนซอสอนแก้วค่ะ
เป็นชอบเลยใช่ไหม
ใช่ อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากเป็นผู้หญิงหวานๆใช่ไหมปกติ
ใช่ หวานกลมกล่อม
<laughs> ชอบกินอะไรหวานๆ
ใช่
อ่ะโอเคถ้างั้นเอาข้าวพันดีมาเลยนี่ฮะนี่ครับผมขอบคุณมากนะครับเอ้ยเดี๋ยวเรามายืนกลางสายฝนทำไมพาผมไปกินเลยดีกว่าฮะอยู่ตรงไหนฮะตรงนู้นใช่ไหม
ค่ะ อยู่ข้างในเลยค่ะ
ไปเลยฮะคุณผู้ชมไปเอาละฮะคุณผู้ชมฮะหาเจอแล้วครับนี่ฮะร้านข้าวเหนียวมูลสอสอนแก้วที่คุณโฟแนะนำมาบอกว่าเด็ดจริงเป็นอาหารหวานที่ต้องมากินแถวโชคชัยสี่นี่ฮะมีหลายสีด้วยผมไม่รู้คืออะไรบ้างแต่เห็นข้างในมีที่ว่างอยู่เข้าไปลุยกันเลยดีกว่าเอาละครับคุณผู้ชมฮะและตอนนี้ผมอยู่ภายในร้านและและนี่ครับที่คุณโฟแนะนำมาว่าอร่อยและเด็ดจริงเต็มโต๊ะเลยฮะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านก่อนครับสวัสดีครับพี่ก้อยแนะนำตัวนิดนึงครับชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่อนางสาวพิกุลสอนแก้วค่ะ
อ่าร้านเนี้ยเปิดมานานขนาดไหน
ร้านนี้เปิดมา สามสิบเก้า ปีแล้วค่ะ แต่ก้อยเป็นรุ่นที่ สาม ถ้ารวมคุณยายก็ร้อยกว่าปีค่ะ
คือสูตรนี้ร้อยกว่าปีเลยครับพี่ก้อย
ค่ะ
ความพิเศษที่ทุกคนต้องแห่มากินที่นี่ที่ทุกคนต้องพูดถึงว่าต้องไปกินที่นี่ต้องไปกินร้านเนี้ย
อ๋อ
มันพิเศษแตกต่างจากที่อื่นยังไงว่าเราเด็ดตรงไหน
คือเริ่มเดิมทีเนี่ยเรามีแค่สีเดียวค่ะ
สีเดียวอืม
แต่ตอนนี้ที่ความพิเศษที่คนมาเยอะเพราะว่าเรามีหลากหลายให้เลือกมากขึ้น เราเพิ่มเป็น เก้า สีค่ะ
ทุกวันนี้มีข้าวเหนียวมูนเก้าสี
ใช่เก้าสีค่ะ แล้วก็ที่เราเลือก เก้า สีเนี่ย เพราะว่าปีนี้เป็นปีรัชกาลที่ เก้า เราหยุดที่ เก้า สีเป็นสีมงคลค่ะ
อ๋อที่จริงคืออันนี้ทำเพื่อเป็นสิริมงคลด้วยแต่จริงๆคือเราคิดได้มากกว่าเก้าอีกใช่ไหมแต่ยังเก็บไว้ก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เก้าสีมีอะไรบ้างครับพี่ก้อย
ก็มีข้าวเหนียวสีขาวดั้งเดิมนะคะ
อันนี้นะฮะ
ค่ะ แล้วก็เป็นอัญชันค่ะ
อัญชันสีม่วงนะครับ
แล้ว ค่ะ ใบเตยค่ะ
ใบเตยสีเขียว
แล้วก็มีบลูเบอร์รี่ค่ะ เพราะว่าอันนี้กลุ่มเป้าหมายเราต้องการให้เด็ก เพราะเด็กไม่ค่อยทานสมุนไพร
บลูเบอร์รี่อันนี้ต้องกินเลยนะผมได้ยินว่าแบบ
ใช่ค่ะ ค่ะ
บลูเบอร์รี่
แล้ว ก็มีข้าวเหนียวดำค่ะ
ข้าวเหนียวดำ
สตรอเบอรี่ค่ะ
สตรอเบอรี่ก็มา
ค่ะ ขมิ้นค่ะ
ขมิ้นอ่ะ
ส้มค่ะ
ส้มด้วย
ค่ะ แล้วก็กุหลาบค่ะ
กุหลาบก็มาโอ้โหผมว่า
ใช่ค่ะ
หลายคนคงงงผู้ชมไม่ใช่เฉพาะคุณผู้ชมที่ตกใจนะ
ค่ะ
ผมเองก็ตกใจว่าผมไม่เคยเห็นมาก่อน
ค่ะ
ไม่เคยกินมาก่อนทั้งรสบลูเบอร์รี่รสส้มรสกุหลาบรสสตรอเบอรี่
ค่ะ
ผมไม่เคยเห็นเลยอ่ะมันมันมันพิเศษมาก
แต่ความรสชาติเป็นข้าวเหนียวมูนยังคงอยู่
แต่เราได้กลิ่นได้รสสัมผัสบางๆใช่ไหมฮะ
ได้กลิ่นนิดหนึ่งบาง ๆ ค่ะ
อ่า
เพื่อไม่ให้กลิ่นฉุนและรุนแรงเกินไป แต่ว่ายังกินกับมะม่วง แล้วก็สิ่งอื่น ๆ ได้เหมือนเดิม หน้าปลาแบบหน้าปลา
อืม
หน้ากุ้ง หน้าอะไรอย่างเงี้ย ได้เหมือนเดิม
อ๋อแล้วมะม่วงที่เอามาใช้นี่เรามีขายตลอดปีเลยใช่ไหมฮะ
มีค่ะ มีน้ำดอกไม้ตลอดปี แต่ว่าถ้าเป็นอกร่องจะมีปลายเดือนตุลาถึงต้นเดือนพฤษภาค่ะ
อืมปกติขายไงครับพี่ก้อย
ก็มีตั้งแต่ชุดละ ห้าสิบ บาท
ห้าสิบบาทก็จะประมาณประมาณไหนฮะ
ประมาณนี้ สาม สามถึงสี่ ลูกนะคะ มะม่วงครึ่งลูกค่ะ
อ่า
ถ้าชุดละ ร้อย ก็จะได้ เก้า ลูกเลยนะคะ แล้วมะม่วงลูกหนึ่งค่ะ
อ๋อก็คือแบบแบ่งตามความเหมาะสมที่ตัวเองอยากกิน
ใช่ค่ะ ใช่
บางทีอยากกินนิดหน่อยก็มาซื้อแค่ห้าสิบพอ
ได้ค่ะ
สบายๆและอย่างนี้อย่างนี้คือ
อย่างงี้ก็ ยี่สิบห้า บาท
เนี่ย
คือเน้นอยากให้แบบว่าลูกค้าทานแบบพอ พอดีอิ่ม
โอเคถ้างั้นผมลุยเลยนะฮะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ?
มันรู้สึกดีมากครับมันหอมหวานแล้วมันแบบละมุนเมื่อกี้ผมยังไม่รู้สึกว่าผมได้เคี้ยวเลยอ่ะเหมือนมะม่วงมันละลายไปเลย
เพราะว่าข้าวเหนียวร้านเราก็จะไม่แข็งค่ะ
ไงวันนี้ขอบคุณพี่ก้อยมากเลยครับขอบคุณมากครับอร่อยจริงๆฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะจัดการให้เรียบเลยฮะเอาละครับคุณผู้ชมฮะกินกันมาอย่างเต็มอิ่มแล้วนะครับสามร้านเด็ดๆที่ผมพามาในวันนี้ในย่านโชคชัยสี่ทั้งร้านอาหารคาวร้านอาหารหวานเดี๋ยวเราไปหาเครื่องดื่มซ่าๆตบท้ายกันหน่อยกับช่วงนี้เลยฮะซ่าดับกระหาย
ค่ะยินดีค่ะ
by โซดาสิงห์เอาละครับอยู่ช่วงซ่าดับกระหาย by โซดาสิงห์กับผมไซมอนแคสเลอร์ครับวันนี้ผมจะพาไปพบกับเมนูเครื่องดื่มซ่าๆดับกระหายเมนูอะไรไปดูกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
พบัเจอกันอีกแล้วนะครับพี่แป้ม
บ ครับ
พี่แป้มครับวันนี้จะมีเครื่องดื่มซ่าๆดับกระหายอะไรมากระแทกคอผมหน่อยครับ
อืมวันนี้เครื่องดื่มจะเป็น Red Power นะครับผม
Red Power
ครับผมคราวนี้
ทำไมชื่อแบบดู hardcore มากเลยนะ
นิดหน่อยนิดหน่อยจะเป็นวันนี้จะมีน้ำเชื่อมสละนะครับผมแล้วก็จะเป็น Energy Drink
อืม
เหมือนแล้วก็ Top Up โซดาเพื่อแบบดื่มแล้วก็เสริมสร้าง
แบบ แบบ
ทำให้มีแรง
พละกำลัง
กระชุ่มกระชวยเพิ่มขึ้นใช
ทำให้รู้สึกแบบ
่
alert ตลอดเวลาทั้งวัน
ใช่ประมาณนั้น
ดื่มปุ๊บนี่รับรองว่าพรุ่งนี้เช้ายังไม่ได้นอนเลยใช่ไหมฮะ
นอนนอนได้นอนได้นะ
เอาละครับพี่แป้มครับถ้างั้นวันนี้จัดเมนูให้ผมหน่อยชื่อว่า Red Power
Power ครับผม
ไปดื่มเลยฮะ Red Power เครื่องดื่มซ่าดับกระหายของเราในวันนี้ครับผมเสนอนี่เลยครับ Red Power นี่บีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยว สุดยอดมากเลยครับเครื่องดื่มซ่าดับกระหายแบบนี้ผมมีให้ชมทุกสัปดาห์เลยครับแต่สัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรต้องรอติดตามชมนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราก่อนเลยครับโซดาสิงห์และก็ที่นี่ด้วยครับมูบา
น้ำดื่มสิงห์